โอ้ยใจเย็นครับคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ปั่นป่วนอยู่ครับใจเย็นครับคุณลูกค้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วยัดเร็วเข้า เร็วเข้าเออตรงเครื่องเก็บเงินสดอีกสามคน ค่าจ้างคนหมดแล้วด้วยฮะอะไรแบบๆเจี๊ย กำลังเสริมมันมาแล้วกองทัพมันตอนนี้กำลังบุกด้านหน้าเรา เร็วเข้ารีบรีบ ว้าเอาละลุงถึงเวลาความวิบัติมาแล้ว นู่นไงโย มาเยี่ยมเลยนะเพื่อนจิ๊บอายแล้วลุงครับลุงรับไหวไหมลุงบอกเออไหวแหละลุงแค่เป็นโรคหัวใจนิดหน่อยถ้าเกิดเวลาเจอคนเยอะๆเอาชิบหายแล้ว ลุงกูตายได้เอ้ยแล้วของหมดร้าน ผมว่าถึงเวลาใช้ปืนแล้วแหละ <laughs> ยิงพวกแม่งก่อนแล้วบอกพวกมึงออกไปก่อนแต่ว่าไม่ได้สิเงินมันก็ต้องหานะ ลุงรับไหวเนี่ยนะโอ้ยปวดไหล่นิดเดียวอ่ะแม่งจะไหวไหมวะเนี่ย ไหวแหละนะลุงไปจัดไปยาวๆแค่นี้เองกับแก๊งปั่นป่วนผมเชื่อว่าลุงทำได้ อ่าอันนี้ใส่เหลืออยู่แค่นี้แหละหมดแล้วแว่น เกี้ยงของผมลืมเติมสต็อกด้วยเอ้ย อาหารมีอยู่ว่ามีอยู่มีอยู่แต่ว่าลืมเติมนี่ไง เพลสสักสิบห้าสิบสิบสิบมาแล้วครับอยากแดกเชิญหยิบไปแดก แต่มึงอย่าทิ้งในร้านกูนะ กูขี้เกียจเคลียร์ ดูมันเดินนะครับ place ออกไปเลยก็ได้เนี่ยเผลอๆเออฉันวางมันเยอะ เอาละแล้วก็กวาดด้วยไอ้พวกนี้มันชอบละเลงร้านอย่างรวดเร็วเฮ้ยขยะก็เน่าอีกเฮ้ย ได้อยู่แหละฉันต้องไม่ตายที่ร้านนี้ <laughs> กับแค่ไอ้พวกแก๊งปาร์ตี้พวกเต้นจำบะจำบะ เออ เออดูมันเลือกแล้วคนหนึ่งเผลอๆมันเลือกนี่มันไม่ได้เลือกแค่ชิ้นสองชิ้นนะแม่งเดินทั่วร้านละเลงร้านกูเล่นไอ้นี่ place ไอ้หมดเลยเออหมวกกูมีแค่หมวกแบบเดียวนี่แหละพอดีเป็นหมวก resale นะเราซื้อมาถูกแต่ขายพวกเองแพงเนี่ยไอ้พวกแก๊งปาร์ตี้แต่เราจะไม่บอกเขาหรอกนะครับเราจะเงียบๆเขาไว้ เราซื้อมาเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยหมวกนี่ราคาประมาณ ศูนย์จุดสอง เหรียญเองแต่ว่าถ้าขายตอนนี้เนี่ยก็คือราคาสามเหรียญกำไรแบบเหนาะๆครับถ้าเกิดพวกมันจะซื้อหมวกนี้กันนะนะอืดเออ สามพันสามแล้ว เออกูแค่เดินตัดหน้ากูไม่ได้จะไปยืนขวางซะหน่อยหกคนไหวไหมลุงลุงบอกไหวแต่ค่าจ้างลุงต้องคุ้มหน่อยนะคุ้มอยู่แล้วลุงบอกเลย <laughs> ลุงบอกกูรับงานมาตั้งแต่เช้าแล้วทำไมเพิ่งได้แค่ห้าสิบหกเหรียญเนี่ยเออมันมีคนเยอะอ่ะลุงนะต้องดูก่อนว่าลุงทำงานเนี่ยได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงหนึ่งลุงจะได้ประมาณ เก้าจุดแปดศูนย์ เหรียญเออแต่ว่านีน่าเนี่ยทำงานต่อชั่วโมงครับได้เงินอ่า สิบจุดสามหนึ่ง เหรียญว่านีน่านี่ทำไมเธอถึงได้เงินเยอะขนาดนั้นล่ะคนเรียกร้องสูงงั้นเหรอแต่ว่าเธอ skill ก็ต้องสูง <laughs> เออนี่นะอ๋อผมว่านะ ค่าความสามารถเนี่ยมัน แตกต่างกันแน่ๆเลยครับอย่างเช่นแอนดูเนี่ย เลเวลการทำปั๊มเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ยังไม่ตันนะเออมันยังมีเส้นอยู่นิดหน่อยแต่ว่านีน่านี่เหมือนจะตันแล้วครับที่เวลเก้า ที่หน้าแคชเชียร์ผมว่าเวลตันแล้ว เวลเก้าแต่ว่าแอนดูตันที่เวลสิบก็แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยเลเวลตันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะผมคิดว่างั้นนะ อืมแต่ที่แน่คือแอนดูเนี่ยรับงานแคชเชียร์ได้อย่างโคตรพลิ้วไหวอ่ะบอกเลยดุจดัง The Flash <laughs> สแกนแบบรีบอ่ะรีบโอ้ได้เงินมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยเกือบ สี่พัน แน่ ขอบใจนะที่ไม่ถล่มร้านกูไม่มากกว่านี้ เออจริงๆครับมันก็เหยียบย่ำไปแล้วผมก็กวาดไปนี่แหละมันก็เลยสะอาดไวนะหมวกไม่มีเชิญร้านอื่นถ้าจะหาหมวกนั้น <laughs> ผมมีแต่หมวกนี้ครับลุง ถ้าลุงจะเอานะอีวงงอนไก่คือพี่แต่งทรงแบบนั้นแล้วเนี่ยแล้วพี่จะใส่หมวกปีกทำไม อ้าวไอ้นี่บอกไม่มีของกินก็นี่ไงกูวางไว้ตู้นี้ งั้นเก็บตู้นี้แล้วกันผมว่านะไหนๆมันก็เป็นตู้เปล่าเกะกะนะเนี่ย ก็นี่ไงด้านข้างเนี่ย ตาบอดละ มันถามหามันฝรั่ง แล้วแบบไม่เอาละขี้เกียจหยิบ หยิบบุหรี่ไปดูแทนแล้วกันเชิญเลยเชิญ <laughs> เนี่ยแล้วมันอยู่ข้างๆตรงเนี้ยแล้วมันมาตู้ตรงนี้แล้วมันแบบไม่มีมันฝรั่งแล้วแล้วนี่ไงมันฝรั่ง เอ๊ะ อะไรกันครับหรือแค่แบบเปลี่ยนใจกระทันหัน ไอเนี่ยน้ำเกลี้ยงครับอันนี้เออโอเคน้ำมันแบบไม่มีแล้วเราก็มีแค่สามขวดแล้วผมต้องสั่งของเข้าร้านเพิ่มแล้วแบบ ไม่ได้เนี่ยเกลี้ยง ไม่มีหมวกตำรวจด้วยเดี๋ยวนะ แกเป็นตำรวจเหรอ หรือว่าแอบเนียนมา
สินค้ากูหนีภาษีซะด้วย
ผมว่าลุงแกก็เริ่มเหนื่อยเลยครับเอ่อทำงานต่อไปยังมีพลังงานเหลืออยู่จงรีดประสิทธิภาพลุงมาให้หมดเอาล่ะเดี๋ยวผมว่าจะปิดร้านสักชั่วคราวด้วยนะตอนนี้มีอยู่ สี่พัน แล้วผมจะปัดเศษเป็น สี่พัน เลยแล้วกันชิบหายแล้ว ร้านก็ยิ่งเข้ามาอีกคือแบบขอปิดก่อนไม่ได้เลยฮะเนี่ย หยุด จะปิดร้านแล้ว ไม่เรียกชนเออเชิญครับน่ากลัวอย่างวะเนี่ยทำไมอยู่โหยเลยกัน <laughs> ครับคุณตำรวจรีบๆเลยถ้างั้น รีบลงมาแล้วเติมสักสองคันเสร็จปิดร้านแล้ว สั่งของเข้าร้านเพิ่มด้วยแล้วก็ของอัปเกรดเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่ามันมี เพิ่มขึ้นมาใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออมันเห็นแวบๆว่ะครับ เอาละถึงเวลาปิดร้านลุงแม่งก็เหนื่อยด้วยหยุดเลยมึงไม่ต้องปิดเลยไม่ต้องสั่งเอเลี่ยนมาหรอกเนี่ยปิดแม่งเลยเพราะว่าร้านเราเลเวลตันแล้วค่าความเอ่อชุดแอล คุณตำรวจรถไปนู่นแล้วเนี่ย <laughs> มึงยังนั่งอยู่อีกเหรอไม่มีน้ำมันด้วยครับ เจิญออกเจิญปั๊มอื่น ถ้าไม่ถ้าไม่ออกไอ้กูเติมให้อีกสักคันก็ได้ เติมได้ไหมเนี่ยเติมไม่ได้มันบอกเอาปิดแล้วเลิกไปก็ได้แม่ผมเกาจะเติมให้อีกคันสุดท้าย ก็ดีแล้วไอ้นี่ก็ยึด ยืนเหงาเออคือผมถือของค้างไว้อะถึงร้านปิดแล้วผมขอซื้ออีกสักหน่อยได้ไหมสแกนได้ไหมเนี่ยสแกนได้อยู่เออได้ได้อะถือว่าโปรโมชั่นรับคนสุดท้ายคุณนี่โชคดีนะเนี่ยที่ว่าผมสแกนให้เองอ้าว มันกากบาทเฉยเพราะอะไรเนี่ย
That's it?
บอกอ๋อเพราะว่าร้านมึงปิดแต่มึงคิดบ้างดิขายตอนเนี้ยบ้าเปล่า มีไม้ไหมกูจะฟาด ฟาดเลย <laughs> กูปิดร้านแล้วเอาละจากนั้นก็มาฮะเราจะจ่ายค่าจ้างคนก่อนก่อนที่จะทำการซื้อของหรืออัปเกรดอะไรนะเดี๋ยวลืมจ่ายค่าจ้างจิ๊บหายเลยจ้างไม่ได้อันนี้จ่ายแล้ว จ่ายแล้วนี่น่าจ่ายแล้วแอนดูจ่ายแล้วโอเคเสร็จ จากนั้นก็มาดูของอัปเกรดผมเหมือนเห็นแวบๆว่ามันจะมีของมาใหม่นะฮะเป็น เป็นแคมป์ไฟหรือเปล่า อันนี้ตู้เกมไม่ใช่ อันนี้ร้านเวิร์กช็อป no นี่ไง มีแคมป์ไฟเพิ่มขึ้นมาเว้ยครับ แถมอัพได้เยอะด้วยนะเดี๋ยวเราใครบีบแตร อะไร มันบีบอะไรกันแบบ ร้านกูปิดแล้ว ยังจะมีแวะเข้ามาร้านกูอีกขโมยเงินเหรอฮะแกเข้าทางหลังร้านอย่างเงี้ยแกจะไปโกดังใช่ไหมเอเลี่ยนเก็บไป <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่เก็บมันแล้วนะแต่ในเมื่อบังอาจ ดูดไม่หมดนั่นไง คนขับบนถนนใหญ่บอกกูแค่โดนลูกหลงเฉยๆช่วยไม่ได้ แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้นี่แคมป์ไฟไอ้ตรงนี้เนี่ยคือผมไม่รู้มันทำมาเพื่ออะไรนะเพราะว่าไอ้เกมนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปตั้งแคมป์ได้แต่ว่าผมชอบบรรยากาศตั้งแคมป์แบบนี้นะเหมือนมาตั้งแคมป์แบบนี้แล้วก็มาเล่าเรื่องผีเออ น่าสนใจนะซื้อสักหน่อยอะ แล้วก็ฮะอะไรเขียวๆตรงนี้ เพิ่มก้อนหิน อ๋อไม่มันเป็นเพิ่มไม้นะเอาไว้นั่ง งอมีเต็นท์ด้วย เอาสักหน่อยสักหน่อย สองเต็นท์เลยเออผลาญตังค์กันเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นพอแล้วพอแล้วมันเป็นการผลาญตังค์แล้วเนี่ย เออไร้ประโยชน์อ่ะเอาแค่พอสวยงามก็พออันแรกก็คือเป็นเกวียนนะครับซึ่งใช้ห้าร้อยเออไม่แพงเกิน อันนี้เพิ่มต้นไม้ no อันนี้เพิ่มม้านะโอ้ no เราบัสไม่ค่อยเล่นเลยช่วงนี้ พอดีผมแบบว่าเป็นคนขี้เกียจซะด้วยสิอันนี้ต้นไม้ ด้านหลังบ้านไม่ ป้าย no no ประหลัดขิก โอ้เอาเป็นว่าเอ่อซื้อของเข้าร้านดีกว่า นะ ที่เราต้องซื้อเลยก็คือ ของเล่นไงบุหรี่เหล้าแล้วก็ น้ำนะเออน้ำแม่งเกลี้ยงเลยเว้ย ขนมมอฟเฟิลไม่ต้อง ไอติมไอติมก็หมดเลยเว้ยไม่มีสินค้าด้วยไอติมด้วยครับเอาละ อะไรบ้างวะ <laughs> ลืมแล้วชิบหายสมองนก พอดีความจำฉันสั้นซะด้วย ที่นี่คือขนมครับไอเนี่ยมีคนถามหาของเราก็หมดแล้วด้วยเออไอเนี่ยซื้อด้วย เอาไปสักสองไอนี่ด้วยสองไอนี่สองไอนี่สองแม่งสุบซื้อหมดเอออันไหนลดราคาซื้อหมด เหล้าเอาให้หมดเลยครับเพราะตอนนี้มันถูกอยู่หลายขวดเออแค่นี้พอเดี๋ยวตังค์ไม่พอ ไอ้นี่ที่จัดการรถเอาสักสองด้วยสองสองไอ้พออีกไหมเนี่ย พออยู่ไหมเนี่ยช่องอะพออยู่แล้วแต่ว่าตังพอไหมเนี่ย กดยับแบบนี้เออหมวกเอ็นด้วย คนถามหาหมวกตำรวจด้วย จัดไป ไอ้นี่ด้วยเอออันไหนถูกๆเอาให้หมด แว่นตาเออจุยแพงมาก สองร้อยยี่สิบแน่ เอาสักชุดหนึ่งก็พอเนอะเออแพงแพงโคตรๆเลยครับ เดี๋ยวนะ มันขึ้นมามันต่ำได้มากกว่านี้ไม่ฉันไม่เอาแล้วฉันจะซื้อตอนถูกกว่านี้แว่นนี้ออกไปเลยครับมึงออกไปเลยมึงออกจากคลังตะกร้ากูไปเลย ไอ้แว่นนี้ห้าสิบห้าโอ้โห ไอ้นี่คือ ดิ่งต่ำสุดนะครับซื้อตอนนี้นี่โคตรคุ้มและขายได้เก้าสิบไอ้เนี่ยซื้อเยอะๆไปเลย ดิ่งต่ำสุดเลยครับไอ้เนี่ย ซื้อไปเลยซื้อไปเลย ซื้อไปเลย พันเจ็ดแล้วเรามีอยู่สองพันเก้า คลังเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วอ้าวทับหนึ่งพันเชีย เออนี่ไงเยอะเกินเอาออกสักหน่อยคลังแม่ง เอาสักสองก็พออย่างละสองขนมนี่ก็สอง เป็นเก้าร้อยโอเคเราเหลือเอาไว้สักเอ่อ เก้าสิบสามนะครับเอาไว้สั่งของอย่างอื่นอย่างเช่นตุ๊กตาไอเนี้ยตุ๊กตาอันนี้ มันเคยดิ่งต่ำเหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเราจะเอาต่ำกว่านี้ก็ได้อันนี้มันยังสองร้อยไงมันแปลว่า มันทุนเราเพิ่มขึ้นอีกตั้งห้าสิบเหรียญน่ะซื้อใหม่ซื้อถูกกว่านี้เราก็ซื้อได้ อันนี้ราคาถือว่าต่ำแล้วครับไอเนี้ยซื้อได้ซื้อได้ขายได้ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญ เจ๋งครับไอ้นี่กำไรแบบเนาะเนาะ easy เลยอ่ะจัดไปตุ๊กตาหมาล่ะ อันนี้หมามันไม่ค่อยดิ่งเลยเว้ย แต่ตอนนี้ก็ก็ซื้อได้อยู่นะแต่แบบมันเคยต่ำไปจนถึงสามสิบห้าประมาณเนี้ยสามหก สามเจ็ดอันนี้สี่สิบสามลงไม่เยอะก็ซื้อได้นะเอาสักสองตัว อืมแค่นี้แหละพอแล้ว ครั้ง เก้าร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็เงิน สองพัน จัดไป เออเหลือแปดร้อย เอ้ยได้อยู่ ยังไม่เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว พายุนี่ไง ต่อให้เราทำถนนจริงๆมันก็มาวะครับไอเนี่ย ทับถม เชี่ย แล้วโคตรขี้เกียจกวาดเลย ว่ามันต้องใช้น้ำมันด้วยแล้วน้ำมันมันคงซื้อคงขายกูเอามาเติมรถตัวเองซะงั้นเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะครับ ต้องสั่งน้ำมันด้วยเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะน้ำมัน เอาสัก สี่ร้อย ใช้แปดร้อยเราเหลือหกสิบสองเหรียญครับกลับสู่รากเหง้าเช่นเคย อืม ตรงนี้ผมขี้เกียจเอารถมายกเลยไอ้ตรงเนี้ย เชี่ยเอ้ย อะไรเนี่ย พายุทะเลทราย เออเติมก่อนคือมึงเอาไม้กวาดไปข้างๆไม่ได้ <laughs> กวาดปัดไปข้างทางอย่างเงี้ยยังไงมันก็เป็นทรายนะมันก็ไปปนเนียนกับพื้นที่รอบนอกอยู่ดีแมยังอุตส่าห์ไปเอารถขนมาอีกโถ่เว้ย งั้นเดี๋ยวไปขนโกดังก่อนของเข้าโกดัง มาแล้วโว้ย เออ เชิญครับพี่เชิญ แล้วก็รีบๆคนเดี๋ยวเราต้องเปิดร้านตอนนี้ตังค์ไม่มีแล้ว เสร็จเชิญเลยครับรีบๆไปเลยผมจะเก็บร้านแล้วแบบขั้นสุดเออเดี๋ยวลืมลืมลืมมันบอกจะขังกูไม่ได้นะกูขอขับออกก่อน เชิญครับพี่เร็วๆเลยแล้วก็จ่ายน้ำมันสถานีต่อไปโอเค ไปกดจ่ายน้ำมันก่อนเฮ้ย เราปล่อยทิ้งไว้ประมาณสามวินี่มันอาจจะมีขโมยมาก็ได้เนี่ยเผลอๆมึงอย่าเพิ่งมีขโมยก่อนนะ ปล่อยทิ้งไว้แป๊บเดียวเออ คือ คือผมก็ไม่ได้ให้โจรมันมาขโมยที่โกดังนานแล้วเนอะ เออแต่ก็ดีแล้วจะปล่อยให้มันขโมยทำไม <laughs> ลงงั้นต้องรีบๆเอาละน้ำมันแล้วก็เติมมาแล้วแล้วก็เอาไปเติมรถยก ที่พายุทะเลทรายเข้านี่โคตรปวดหัวเลย ยุ่งยากนะเนี่ยนะเติมมันก่อน จบจวบเสร็จไป รถยก ไปขุดทราย เฮ้ย เสียง นี่ไงเสียงมันเตือน เสียงมันวีวีวี ไอเด็กเพรสดูมันเตือนแล้ว <laughs> เตือนโคตรดังเลย เชี่ย นี่มันพ่นอยู่ มึงเฮดจอด ไอเด็กเวท ไปไหนแล้ว ดูมันขำมันขำ ตามล่า ตามล่าเนี่ยกูจะตามล่าเหมือนเจสันเลย <laughs> หามาเชเต้เอ้ยจะปาแก๊สใส่เหรอ เอ้ยมึงเอ้ย เอ้ยไม่โดน ตรงนี้ขยะ อีกสักดอกหนึ่ง <laughs> ไม่โดน มันวิ่ง นี่แหละบ้านมัน เดี๋ยวมึงรอดูนะค่ำๆเนี่ยบ้านมึงจะไฟลุกโชนน่ะ กูจะบรึบก็ให้ราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาอ่ะโคตรป่าเถื่อนก็แกบังอาจมาพ่นสีร้านฉันฉันจะเผาบ้านแก <laughs> ดูมันมาพ่นนะโอ้แล้วสีนี่แม่งจางจนเละหมดแล้ว ตรงนี้ก็ศิลปะชั้นเลิศของมันเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการแล้วกัน ตอนนี้ไปขุดทรายก่อนแล้วก็ไปเปิดร้านแล้วจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาทาสีทับไป มีอยู่สองจุดแวบเอ้ยสามจุดตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้เอาแค่ทางไอเนี้ยทางผ่านคนที่มาขับมาเติมน้ำมันเนี่ย ไปครับแม่งเอ้ย แล้วเสียงเตือนนี่มันดังมากเลยนะแม่งดังซะเสียวเลยแบบดังวีวีวีสะทั่วร้านเลยผมนี่แบบเฮ้ยอะไรกันนิวเคลียร์ลงเหรอ แม่งเสียงโคตรดังเลยครับแต่ก็ดีแล้วเป็นการเตือนให้เรารู้เลยว่าอีเด็กนรกนั่นมาแล้วตักเก็บไปชุดสุดท้าย คงจะหมดแล้วมั้งตรงถนนโอเค แล้วก็เดี๋ยวเปิดร้านสาขา อ่ะเสร็จ แล้วก็เปิดร้านนะครับเออเดี๋ยวแป๊บนึงผมยังไม่ได้ใส่ของเลยก็เปิดทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปใส่ของแล้วกันนะครับตอนนี้ของมันก็นะ น้อยๆ ไปแล้วก็ไปใส่ของ ระหว่างนี้เออบุหรี่ลืมสั่ง เจี๊ย เออแต่ก็คงจะไม่เป็นไรมั้งเพราะบุหรี่มันก็สั่งไม่ได้นะมันแพงไง ไอติมก็ลืมสั่ง <laughs> คนบ่นตายแน่แบบโอ๊ยไม่มีไอติมไม่มีบุหรี่อย่างงี้น้ำกูก็ลืมเหล้าก็ลืมอีก อ๋อเหล้าสั่งมาแล้วแต่ว่าน้ำลืม คนบ่นตายชักแน่เลยครับคราวนี้ คือแบบอ่าก็ก็ก็ทนทนแดกต่อไปละกันนะ พวกนายคงยังไม่ตายเพราะว่าขาดน้ำวันเดียวหรอกแถมน้ำดื่มเล่นด้วยนะถ้าดื่มน้ำเปล่าก็ว่าไปอย่างแต่ที่แบบขาดน้ำส้มกูจะตายมันคงจะไม่มีใครประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมีจริงก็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 เชิญครับผมมีโรงศพขาย นี่ครับโรงศพ ตั้งไว้ตรงนี้เลย นะใครสนใจหยิบหยิบไปได้เลย <laughs> แล้วก็แว่นใส่ไปด้วยไอ้นี่แว่นเออไอ้แว่นนี้เราก็มีเยอะนี่หว่า อ่าผมมีแต่แว่นเดียวครับ นี่แน่ไอ้นี่สอง ขนม place place อย่างละห้าพอไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่สุดขอบมุมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้เนี่ยใส่เยอะๆมาแล้วรถใจเย็นครับพี่ผมใส่ของก่อนครับ เออปึ๊บปึ๊บเสร็จเต็ม ส่วนที่เหลือไม่มีแล้ว ลืมสั่งไอติมเพิ่มเอ้ยล้นล้น อ้าว dislike ป้าไม่ชอบของฟรีเหรอผมมัวแต่ดูทางด้านซ้ายครับผมลืมดูหลอดไปเลยยายบอกอุ้ยร้านแถมอย่างนี้ย่าก็ไม่ชอบนะคนดีอะไรเบอร์นั้นวะครับ ไม่ชอบของแถมฟรีซะด้วย อ่ะถึงเวลาจ้างมาร้านแล้ว แน่นอนนะครับพนักงานของเราต้องสถิติการทำงานร้านเนี่ยต้องแตกต่างต้องดีกันทุกๆด้าน ใช่แล้วเราเริ่มจะให้ลุงคนนี้ทำอะไรกันเวลหกแล้วเนี่ยดูดีคือลุงคนนี้เนี่ยเริ่มมาก็เวลห้าแล้วอะ ผมบอกเลยว่าสุดๆลุงคนเนี้ย มาเลยทำงานแคชเชียร์ต่อผมจะให้คนทำงานแคชเชียร์เนี่ยเวลตันกันทุกๆคนก่อนแล้วจากนั้นก็เข้าไปทำงานด้านอื่นกันแทนไปพัฒนาเรื่อยๆเอาละลุงซ่อมรถมาอีกแล้ว จนครับเงียบแบตเตอรี่เน่าแบตเตอรี่อีกแล้วอ่ะ โอเคเสร็จไปเลยครับ โอ้ แล้วผมจะหาแคมป์ไฟผมก่อนเนี่ยอ๋อนู่นนะครับแคมป์ไฟ <laughs> ที่เราซื้อมาผมก็กำลังคิดอยู่นะว่าเออกูซื้อมันทำไมวะเนี่ย ก็ไร้ประโยชน์ เฮ้ยแต่ดูไกลๆก็สวยดีนะเอ้า เดินมาดูเองก็ไม่ได้ด้วยผมโดนส่งวาร์ปกลับแล้วสรุปมึงของประกอบฉากแบบโคตรไร้สาระ <laughs> ไอ้พวกแคมป์ไฟเนี่ยผมแนะนำนะอย่าไปซื้อมันนะคือแค่ผมจะเดินไปดูเนี่ยมันยังไม่ให้ผมดูเลยครับอะไรวะ ของโคตรประกอบฉากอะครับเพราะงั้นอย่าไปซื้อเลยเอามาอัปเกรดร้านยังจะคุ้มสักกว่า เชี่ยเอ้ยเออเติม อะไรครับ มันบอกอุ้ยกูเหยียบขี้หมามาแล้วเอามาเดินใกล้ๆร้านซะแล้วสิ อ้าวมึงเหยียบอะไรมาก็ได้นะเหยียบทรายเหยียบโคลนอะไรอย่างงี้แต่อย่าเหยียบขี้หมามาผมไม่อาจทำความสะอาดมันได้ อ่ะแล้วก็ระหว่างนี้ไปทาสีร้านทับด้วยไอ้ตรงนี้ ทาสีร้านที่อีเด็กเวนนั่นมาละเลง ฮี ระหว่างว่างๆอยู่นะ เร็วเข้าเพราะว่าเดี๋ยวร้านก็แม่งจะเละแล้วดูดิหลอดแม่งลดอย่างไวเลยครับ พี่จะรีบเละไปไหนอยู่กับกูก่อนร้าน ไม่น่าใช่สีเหลืองนี้ว่ะ เออ มันมืดด้วยผมมองแยกสีไม่ออก เออไม่มีหรอฮะ จอดรัดอื่น <laughs> มีแค่นี้แหละไปเลย ไปบอกมึงหลอกเอาตังค์กูนี่ว่ามึงขัดสีรถมึงเติมแบตแต่ว่ามึงไม่ใส่ล้อด้วยนะอีดอกถอยกูจะกลับบ้านเออเจอเจอเจอเออผมแค่จะมายืนเพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับ ยืนขวางมึงเล่น ก็โอเคผมก็สำหรับเกม Gas Station Simulator นะครับตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันเล่นจนตันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะต้องรออัปเดตต่อไปนะครับก็เล่นจนหมดแล้วแหละมีเงินเข้าเรื่อยๆนะเออมันก็ตันแล้วเนอะเพราะฉะนั้นก็รออัปเดตหน้าเลยละกันนะครับผมคิดว่างั้นนะโอเค ก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะ